วิดีโอการสอนนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้านทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการเด็กออทิสติก เรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ
จัดทำ
ทำโดยครูนุ่น นางสาวอลิตา วงค์ชัย ครู ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ ครูนุ่น นางสาวอลิตาวงชัย เป็นครูผู้สอนอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะครูนุ่นมีกิจกรรมจะแนะนำผู้ปกครองที่ใช้ในการฝึกทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการของเด็กออทิสติกค่ะ เรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ มาดูวัตถุประสงค์กันค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเพื่อฝึกการรับรู้ทางภาษาและการสื่อความหมายในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อที่สองเพื่อฝึกการฟังและการปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ อย่างที่หนึ่ง บล็อกค่ะ หรือตัวต่อ อันที่สองกองค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่สามคือลูกบอลค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูนุ่นมีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนเตรียมความพร้อม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที่ จะให้ดีตบอีกครั้ง กิจกรรมตบมือนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนก่อนทำกิจกรรมค่ะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งให้ผู้ปกครองนั่งตรงข้ามนักเรียนนะคะ พูดคุยสนทนาเกี่ยวกับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ข้อที่สองให้ผู้ปกครองออกคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันให้นักเรียนทำค่ะ ซึ่งคำสั่งนั้นนะคะ เป็นคำสั่งที่มีคำสั่งในนั้น หนึ่งถึงสอง คำสั่งนะคะ ซึ่งจะเป็นคำสั่งที่นักเรียนสามารถทำได้ค่ะ ข้อที่สามผู้ปกครองออกคำสั่งให้นักเรียนทำตามนะคะ ข้ออย่างเช่น เตะบอล หรือต่อบล็อก และตีกลองค่ะ สี่ ให้ผู้ปกครองสังเกตนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนทำกิจกรรมได้ไหม ถ้าเกิดว่านักเรียนทำไม่ได้ ผู้ปกครองอาจจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง หรือช่วยเหลือนักเรียนในการทำกิจกรรมค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะทำกิจกรรมได้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนทำกิจกรรมได้ ผู้ปกครองอย่าลืมให้แรงเสริมแก่นักเรียนนะคะ แรงเสริมที่ว่านั้นอาจจะเป็นคำชม การตบมือ ของขนม หรือของเล่นนักเรียนชอบค่ะ กิจกรรมนี้นะคะสามารถทำได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองอาจจะใช้เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันมาทำกิจกรรมนี้ได้ค่ะ เรามาทบทวนกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการบุคคลออทิสติกนะคะ เรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆค่ะ การปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆนะคะ ให้ผู้ปกครองออกคำสั่งให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ หนึ่งถึงสอง คำสั่งค่ะ เป็นคำสั่งง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น เตะบอลนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนทำกิจกรรมได้นะคะ หรือว่ารับรู้และปฏิบัติตามคำสั่งได้ ถือว่านักเรียนผ่านกิจกรรมค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ให้นักเรียนสามารถรับรู้และปฏิบัติคำสั่งได้ค่ะ หรือหรืออาจจะเป็นคำสั่งที่ซับซ้อนในอนาคตก็ได้นะคะ และช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้ปกครองกับนักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าออกนอกบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยค่ะ หรือว่ากลับเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะครูนุ่นขอให้ผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนปลอดภัยจากโรคระบาดในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ